สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้ำอีกครั้งนะคะ วันนี้น้ำอยู่ที่ศูนย์ฟอร์ดออโต้แกลเลอรี่ปทุมธานีของเรานี้นะคะ ก็อยู่ที่สาขาปทุมเลยนะคะ วันนี้น้ำมีตัวรีวิวตัวรุ่น Wildtrak นะคะ หรือว่า WT ของเรานะคะ เป็นสีส้มนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะมารีวิวหรือว่าพาลูกค้ามาดูนะคะ ว่าเราใส่อะไรแล้วก็แต่งอะไรนะคะ แบบไหนสไตล์ไหนให้กับลูกค้านะคะ วันนี้น้ำก็รีวิวอยู่ที่ศูนย์ของเราเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์ที่อู่ของเราเลยนะคะ อู่ซ่อมสีตัวถังเลยนะคะ ด้านนี้เลยนะคะ แต่วันนี้เป็นวันหยุดนะคะ ก็เลยไม่มีพนักงานทำงานนะคะ ก็วันนี้นะคะน้ำได้มาพาลูกค้ามาดูตัวรุ่น Wildtrak ตัวนี้นะคะ ก็มาดูไปพร้อมๆกับน้ำนะคะ ว่าน้ำแต่งอะไรแล้วก็ใส่อะไรให้กับลูกค้าบ้างนะคะ เดี๋ยวเชิญดูได้เลยนะคะ ก็เริ่มแต่ด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นกระจังหน้าของตัวมัดแตงเลยนะคะ ตัวนี้นะคะใส่ให้กับลูกค้านะคะ แล้วก็ไฟ LED 3 ดวงนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ พร้อมตัวหนังสืออะคริลิกด้านบนนี้นะคะ ก็คือใส่ให้นะคะ ก็คือแต่งแบบสวยหรูแล้วก็ทันสมัยเลยนะคะ ก็คือกระจังหน้านะคะ ก็จะโป่งใหญ่นะคะ แล้วก็ทำให้ระบายความร้อนได้ดีด้วยนะคะ แล้วก็พร้อมไปด้วยตัวกันชนหน้าของเรานะคะ ตัวนี้นะคะแบบออฟโรดนะคะของแฮมเมอร์นะคะ ตัวนี้นะคะที่น้ำใส่ให้นะคะ พร้อมห่วงลากจูงของเราเลยนะคะ สีแดงตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะใช้งานได้จริงนะคะ แข็งแกร่งแล้วก็แข็งแรงมากเลยนะคะ เน้นการใช้งานนะคะ ตัวนี้ที่ใส่ให้นะคะ แล้วก็แถบด้านล่างของเรานะคะ ดูได้เลยนะคะ ก็จะเป็นตัวข้างล่างนี้เลยนะคะ ตัวกันกระแทกของเราเลยนะคะ ที่ใส่ให้นะคะ ตัวนี้นะคะก็คือทำให้ป้องกันนะคะ เวลาลุยนะคะ ลุยหรือว่าการป้องกันเวลาเราลุยหรือว่าเราขึ้นเนินหรือว่าบุกเบิกนี้นะคะ ก็คือตัวนี้ป้องกันได้นะคะ ก็คือจะไม่ทำให้หินหรือว่าโคลนอย่างอื่นนะคะ ก็คือเข้าไปได้ง่ายนะคะ ตัวนี้นะคะ คือใส่ให้กับลูกค้าเลยนะคะค่ะ ก็ตรงนี้นะคะก็จะมีไฟทั้ง2ดวงเลยนะคะ ก็จะเป็นไฟตัดหมอกแล้วก็ไฟ daytime นะคะ วันนี้ก็คือส่องแสงสว่างเวลากลางวันนะคะ ตัวนี้นะคะทำให้แสงสว่างได้ดียิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ถัดมานะคะก็จะเป็นตัวสกู๊ปนะคะ ตัวนี้สกู๊ปทรงเตี้ยนะคะ ที่ทำให้เข้ากับตัวสีรถนะคะ ก็คือเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ แล้วก็แถบตรงกลางก็จะเป็นสีดำด้านนะคะ ตัวนี้นะคะก็คือทำใส่ให้นะคะสปอร์ตแล้วก็สวยงามขึ้นมาอีกนะคะ แบบนึงนะคะ แล้วก็ถัดมานะคะก็คือจะเป็นตัวแถบด้านข้างของเราเลยนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ ซุ้มล้อนะคะ พร้อมด้วยหมุดนะคะ ซุ้มล้อ6นิ้วของเรานะคะ ตัวนี้นะคะ ก็คือใส่สปอร์ตแล้วก็สวยหรูนะคะ แล้วก็แข็งแรงนะคะ ยิงซิลิโคนแบบอย่างดีเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ แต่หมุดตัวนี้เราไม่ได้ใส่เจาะจริงนะคะ คือเราใส่แค่หลอกๆให้กับลูกค้าเฉยๆนะคะ ดูให้มันสปอร์ตแล้วก็สวยหรูขึ้นมานะคะ พร้อมด้วยยางของเรานะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นยาง BF นะคะ ขอบ 18 นะคะ ตัวนี้นะคะและเป็นตัว 265/65 R18 นะคะ ตัวนี้เลยนะคะยาง BF ของเรานะคะ แล้วก็พร้อมด้วยตัวแม็กเลนโซ่นะคะ ตัวนี้เลยนะคะ ก็คือใส่แข็งแรงแล้วก็แข็งแกร่งนะคะ แล้วก็สวยหรูแล้วก็สปอร์ตนะคะ ยางก็คือจะทำให้ ตัวนี้นะคะก็คือวิ่งบนท้องถนนนะคะ ได้อย่างดีเลยนะคะ ก็คือเกาะถนนได้เหนียวแน่นแล้วก็ยิ่งดียิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้เลยนะคะยาง BF ของเรานะคะ ตัวนี้เลยนะคะ ค่ะ แล้วก็พร้อมด้วยตัวกระจกของเรานะคะ แบบขนาดใหญ่เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็คือทำให้ส่องมองด้านข้างได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ก็คือแบบขนาดใหญ่แล้วก็พร้อมด้วยไฟเลี้ยวด้านข้างของเราตัวนี้เลยนะคะ แล้วก็สีก็จะเป็นสีกาแฟตัวเดิมเลยนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ ก็เราไม่ได้เปลี่ยนนะคะ รุ่นนี้นะคะ คือตรงกระจก ถัดมาก็ แล้วก็บันไดข้างแบบขนาดใหญ่นะคะ ตัวนี้นะคะ พร้อมมาจากโรงงานเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ แข็งแรงแล้วก็แข็งแกร่งนะคะ เน้นการใช้งานได้จริงนะคะ ตัวนี้นะคะ ลองขึ้นดูได้นะคะ ขย่มได้นะคะอย่างนี้เลยนะคะ ตัวนี้แล้วก็พร้อมด้วยตัวถาดรองมือของเราเลยนะคะ ตัวนี้นะคะก็คือใส่ให้นะคะ ตัวนี้เลยนะคะ กันศาสตร์ก็มีมาพร้อมนะคะราวหลังคาด้านบนนะคะ ก็คือมีมาให้พร้อมเรียบร้อยเลยนะคะ จากโรงงานเลยนะคะ ก็คือ ด้านหลังนะคะ roll bar ของเราก็มาจากโรงงานเลยนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ แบบสปอร์ตแล้วก็แข็งแรงแล้วก็แข็งแกร่งแล้วก็สวยงามมากนะคะ ตัวรุ่น Wildtrak ของเรานะคะ อุปกรณ์ตัวเดิมนะคะ ที่เราแกะออกจากรถนะคะ ก็คือเราจะคืนให้กับลูกค้าหมดเลยนะคะ ตัวนี้นะคะก็คือ ให้กับลูกค้ากลับไปนะคะ จะ ทำอะไรก็ได้นะคะ ที่เราถอดจากตัวรถนะคะ แล้วก็ถัดมาด้านหลังนะคะ ฝาท้ายของเรานะคะ ตัวนี้เลยนะคะ พร้อมด้วยตัวกากบาทนะคะ แบบทรงสปอร์ตแล้วก็สวยหรูนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ ก็คือมีตัว safety นะคะ ล็อกฝาท้ายด้วยนะคะ ตัวนี้เลยนะคะที่ ล็อกได้นะคะ โดยที่ไม่ให้ใครมาเปิดฝาท้ายเราได้ง่ายๆนะคะ ตัวนี้ safety ให้กับตัวเรานะคะ แล้วก็ฝาท้ายของเรานะคะ ตัวนี้นะคะเป็นแบบ ผ่อนแรงนะคะ ตัวนี้ฝาท้าย hands free แบบผ่อนแรงเลยนะคะ ยกมือเดียวก็ได้นะคะ ตัวนี้เลยนะคะ ใช้งานได้จริงนะคะ ดูกันได้นะคะ รุ่น Wildtrak ของเรา แล้วก็ด้านหลังนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ พร้อมกันชนหลังของเรานะคะ ตัว Hamer นะคะ ของ Hamer เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ใส่ให้นะคะ แล้วก็แข็งแรงแล้วก็แข็งแกร่งมากเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ขย่มหรือว่าขึ้นเหยียบดูได้เลยนะคะ แล้วก็พร้อมห่วงสีแดงนะคะ แบบขนาดใหญ่นะคะ ตัวนี้เลยนะคะลากจูงได้ดีด้วยนะคะ แล้วก็ ด้านหลังของเรานะคะ ก็จะมีเซ็นเซอร์หลัง 4 จุดด้วยกันนะคะ ตัวนี้นะคะใส่ให้กับลูกค้านะคะ มาจากโรงงานเลยนะคะ ทั้งซ้ายและขวาเลยนะคะ ดูได้นะคะ ตัวนี้เลยนะคะ แล้วก็พร้อมด้วยตัว ครอบไฟหลังของเรานะคะ แบบขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็ ป้องกันได้ดีด้วยนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ ใส่ให้กับลูกค้าเลยนะคะ ตัวนี้นะคะขาดไม่ได้เลยนะคะ ทุกรุ่นที่เราแต่งให้คือเราต้องใส่อยู่แล้วนะคะ ตัวครอบไฟหลังนะคะ แล้วก็ถัดมาด้านข้างของเรานะคะ ก็จะเป็นตัวลายสติกเกอร์ของ Ranger ของเราเลยนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ ก็คือมีหลายแบบหลายลายนะคะ ให้ลูกค้าเลือกนะคะ ก็คือแล้วแต่ว่าลูกค้าชอบเป็นสไตล์ไหนคะตัวหนังสือนะคะ หรือว่าจะใส่เป็นสติกเกอร์ตัวหนังสือชื่อเราก็ได้นะคะ แล้วแต่ลูกค้าชอบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูโฉมภายในนิดนึงนะคะว่า Wildtrak ของเราตัวนี้นะคะ ใส่อะไรมาเพิ่มมั่งนะคะ ก็จะเป็นตัวพรม 5D ของเราเลยนะคะ ตัวนี้นะคะก็คือเป็นสีน้ำตาลนะคะ ตัวนี้นะคะทรงสปอร์ตแล้วก็สวยงามมากนะคะ ใส่ให้กับลูกค้านะคะ มีหลายสีหลายแบบให้เราเลือกนะคะ สามารถเลือกได้นะคะ เราจะมีแบบให้ลูกค้าเลือก ตัวนี้นะคะก็จะมีหน้าจอมาจากโรงงานแล้วนะคะ เป็นระบบสัมผัสหรือว่าทัชสกรีนนั่นเองนะคะ คือจอ 8 นิ้วด้วยกันนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ สามารถเล่นได้ทุกอย่างนะคะ ดูหนังฟังเพลงนะคะ หรือว่าไฟล์วิดีโอหรือว่า MP3 MP4 ก็สามารถเล่นได้นะคะ ตัวนี้เลยนะคะ พร้อมด้วยตัว cruise control นะคะ รุ่นนี้มีให้นะคะ แล้วก็พวงมาลัยไฟฟ้านะคะ แล้วก็สามารถเปลี่ยนโหมดที่พวงมาลัยได้นะคะ ตัวหน้าจอนะคะ ไม่ว่าจะเพิ่มเสียงหรือว่า เล่นโหมดถัดไปเปลี่ยนไปหรือว่ารับเป็น ไฟโทรศัพท์มือถือก็ได้นะคะ แล้วก็เบาะด้านคนขับของเรานะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเบาะไฟฟ้านะคะ แบบนี้เลยนะคะ เลื่อนหน้าเลื่อนหลังหรือว่าขยับขึ้นขยับลงนะคะ เป็นระบบไฟฟ้าให้กับลูกค้าเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ปรับได้นะคะ ตัวนี้เลยนะคะ ถ้าชอบตัวรุ่นไหนนะคะ สไตล์ไหนนะคะของ Ranger ของเรานะคะ ก็โทรหาน้ำได้เลยนะคะ เป็นไงกันบ้างคะดูกันไปแล้วนะคะ ตัว Wildtrak หรือว่า WT สีส้มของเราตัวนี้นะคะ แต่งแบบหล่อๆสวยๆแบบนี้นะคะ ก็ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ก็อย่าลืม add ID Line หรือว่าเบอร์โทรที่อยู่ด้านหน้านี้ได้เลยนะคะ วันนี้น้ำก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่าเข้าไปติดตาม YouTube ของน้ำด้วยนะคะ วันนี้น้ำก็ ฝากด้วยนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ น้ำนะคะ ทีมงานฟอร์ดบานปลายนะคะ อยู่ที่ออโต้แกลเลอรี่ปทุมธานีของเรานี่เองนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ
One, two, three, come on!
Come on, come on.